สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ การกดแชร์ และทุกๆกำลังใจ ทุกๆเรื่องราวความรักความรู้สึกที่เข้ามา support ให้กันและกันที่ช่องนี้นะคะ ช่องนี้ก็จะเป็นกำลังใจดีๆ ส่งและส่องพลังงานดีๆให้กับทุกๆคนในทุกๆวันเช่นเดิมค่ะ รับฟังไว้เป็นอะไรที่มีความสุขในทุกๆวันนะคะ topic ของเราวันนี้ค่ะ เราจะมาดูซิว่าแหมอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ คุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากเลยนะคะ กับ 3 สีทำสมาธิให้นิ่งเลือกไม่ได้คุณหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูกองที่ 1 กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องหูกระต่ายสีน้ำตาลนะคะ คนกองที่1นะคะ เรามาดูซิว่าอากาศร้อนๆแบบนี้นะคะ คุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูซิ จะคลั่งแค่ไหนนะคะ จะรุ่มร้อนร้อนทรวงแค่ไหนนะ เรามาดูกันว่าเป็นใครนะคะ เรามาดูซิเป็นใครนะ 7 ดาบ 6 ไม้เท้า ธาตุลมค่ะราชาดาบนะคะ คุณกำลังทำให้ใครคลั่งรัก คุณหนักมาก ธาตุลมค่ะออกมาอย่างชัดเจน ว้าว ตัวตนของเขาธาตุลมราชาดาบผู้ซึ่งมีความนิ่งมีเหตุผลมากๆเลยนะคะ ด้วยความที่ว่าลมคือตรรกะของความคิดนะคะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำดูเท่ friendly ดูหล่อ แล้วก็มีเสน่ห์มากๆ คนคนนี้มีความเป็นผู้นำสูงนะคะ ใช้อารมณ์ใช้เหตุผลข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆเลยนะคะ มีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวแล้วก็หนักแน่นตัดคือตัดจบคือจบปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ นิ่งแล้วก็มีเหตุผลสูงมากๆ คือเขาจะดูเป็นคนที่แบบจะทำอะไรคือต้องคิดและประมวลผลคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานี่จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ เป็นคนที่ดูมีความเจ้าเล่ห์ดูมี friendly ดูดีมีเสน่ห์มากๆเลย เป็นคนที่องอาจดูมีความอีโก้ จะทำอะไรก็ต้องแบบว่าดูยิ่งใหญ่ดูเก๊กนะคะ ดูขึงขัง เป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่างเช่นกันค่ะหน้าที่การงานแล้วก็การเงินนะคะ อาจจะเป็นคนที่มี power ที่สูงกันกับคุณนะคะ คือเป็น10เหรียญนะคะ เขาอาจจะมีสมบัติหรือว่าเป็นคนที่ฐานะดีในเรื่องของการเงินหน้าที่การงานดีอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคนที่ดูเป็นคนเจาะดูเจ้าชู้ดูแบบ ด้วยความที่ว่าเขา friendly เนาะเขามีความเป็นผู้ใหญ่เขาดูเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างดูดีมากๆนะคะ เขาอาจจะทำอะไรให้คุณรู้สึกว่า ไม่เข้าใจเขาก็ได้ หรือเขานิ่งมากเลยนะคะ หรือว่ามีประเด็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เขายังไม่ยอมแพ้นะคะ ยังคงต้องการที่จะ จุดไฟในความสัมพันธ์นี้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง อยากที่จะชนะความสัมพันธ์ ระหว่างคุณกับเขาด้วย อยากให้พัฒนาความสัมพันธ์กันไปได้ด้วยนะคะ 6ไม้เท้าคือการได้รับชัยชนะในเรื่องของความสัมพันธ์ เขาเป็นคนที่องอาจนะคะ อาจจะผ่านอุปสรรคอะไรมาเยอะแยะอย่างมากมายในชีวิตนะคะ สู้ชีวิตมาแล้วก็เจออะไรเยอะ แล้วก็ไม่กลัวสิ่งใดนะคะ เป็นคนที่จอมวางแผนนะคะ ต้องคิด ต้องวางแผน ต้องจัดการ ต้องเตรียมอะไรต่างๆมากมายในชีวิตของเขา หรือว่าการทำงานนะคะ แบบนี้การคิด เป็นคนที่คิดเยอะ คิดมาก แล้วก็จริงจังเหมือนกันนะคะ ในความคิดของเขา เป็นคนที่มีความรู้ มีความสามารถเก่งนะคะ แล้วก็มีเหตุผลสุดๆแหละ บางทีก็อาจจะดูดุนะคะ ดูดุดุ ดูแบบว่าไม่ค่อยโรแมนติก เพราะว่าด้วยความที่เป็นคนนิ่งและมีเหตุผลนะคะ ก็คือมีเหตุผลน่าจะใช้เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่าง ฟาดฟันอารมณ์หรือฟาดฟันของความถูกต้องอะไรประมาณนี้นะคะ และก็ เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นผู้ใหญ่เหลือเกิน นิ่งเหลือเกินนะคะ ถ้าเขาคนนี้จะเข้ามาจีบคุณหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์เนี่ย เขาจะมองหา ข้อดีข้อเสียระหว่างคุณกับเขา ตัวตนคุณและเขาว่าจะเข้ากันได้ดีไหม ว่าจะไปกันได้หรือเปล่า ใช้เหตุผลใช้ตรรกะมากๆในการคำนวณการคิดนะคะ อาจจะดูเป็นคนที่แบบว่ายังไม่ค่อยโรแมนติกตั้งแต่แรกๆก็ได้นะคะ จะคิดเยอะก่อนนะคะ คิดเยอะคิดมาก่อน นิ่งและใจเย็นแล้วก็ประมวลผลนะคะ นี่ที่รักคลั่งรักคุณมากเพราะอะไร เพราะต้องข่มอารมณ์ของตัวเองด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล ในใจก็รู้สึกว่าฉันจะมันร้อนรุ่มเหลือเกินนะคะ จะจุดความสัมพันธ์ขึ้นมาให้เป็นหนังไฟตามอารมณ์ของตัวเองก็ไม่ได้นะคะ ต้องใช้ เหตุผลทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ในการตัดสินใจนะคะ เดี๋ยวเรามาขอไกด์แดนซ์1ใบนะคะ ธาตุลมนะคะ แล้วก็ธาตุไฟนะคะได้ ดูซิ เขาดูมีเสน่ห์นะคะ คนคนนี้ดู หน้าตาจริงจัง ดูมีเจ้าเล่ห์นะคะ <laughs> ดูมีเสน่ห์ ดูเท่ Awakening การตื่นรู้ หรือว่าการแบบ คุณกับเขาอาจจะต่างคนต่างนิ่งกันก็ได้นะคะ ด้วยความที่นิ่งเพื่อที่จะหยุดอะไรบางสิ่งบางอย่างไว้ นิ่งเพื่อที่จะใช้ความคิดแล้วก็สิ่งต่างๆมากมายนะคะ นี่คือคุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากเลยนะคะ คลั่งมากไม่มากก็คือข่มอารมณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาขอ wording ของเขาสัก2ใบ เขารู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรเห็นไหมคะด้วยความที่ว่าเขามีเหตุผลน่ะนะคะ เขาจะแบบมีความเป็นผู้ใหญ่และก็นิ่งมาก และเขารู้ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันยุ่งเหยิงนะคะ I know I messed up everything นะคะ เขารู้ว่าเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ยุ่งเหยิง เขาอาจจะรู้สึกว่านิ่งมาก ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่เข้าใจในตัวตนของเขา หรือรู้สึกว่าเป็นคนเหมือนจอมวางแผน มีเล่ห์กลอะไรบางสิ่งบางอย่างแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้ความสัมพันธ์ไปต่อได้ด้วย และอยากให้เป็นความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่ด้วยนะคะ อยากที่จะจุดไฟในความสัมพันธ์เริ่มต้นใหม่ระหว่างคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง คิดประมวลผลอยู่ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะคะ และนี่คือคุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากค่ะ คนกองที่1ชาวธาตุลมและธาตุไฟนะคะ แล้วเขาก็รู้ว่าเขาจะต้องทำอะไรแหละ เพราะว่าด้วยความที่มีเหตุผลมากๆแล้วอะเขาจะต้องคิดและประมวลผลมาละ คิดประมวลผลละว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นน่ะ มันจะเป็นอย่างไรนะคะ ฉลาดนะคะ ฉลาดแล้วก็เก่งมีความสามารถนะคะ คนคนนี้ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่2นะคะ กับ topic ของเราวันนี้อากาศร้อนๆ เรามาดูว่าคุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากนะคะ เรามาดูซิ จะเป็นใครกันนะ ขอสัก6ใบค่ะ The Hangman คนที่นิ่งๆห่างๆคุณจากกัน คุณหรือเขานิ่งๆห่างกันไป 3ถ้วย The Death ราชาไม้เท้าค่ะ King of Wands เด็กถือไม้เท้าค่ะ Page of Wands The Fool ค่ะ เป็นคนที่คุณกับเขาต่างคนต่างนิ่ง รู้สึกว่ามันเหมือนอะไร มันเหมือนจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่าง มันเหมือนจะจบ มันยังไม่จบ มันรู้สึกว่าค้างคาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ คนคนนี้คุณอาจจะรู้จักผ่าน เพื่อน งานปาร์ตี้ งานสังสรรค์รื่นเริง หรือเพื่อนแนะนำนะคะ หรือใน Facebook หรือมันต้องมีอะไรที่ connect เกี่ยวกับเพื่อนนะคะ หรือว่าอยู่ในที่ทำงานก็ได้ที่รู้จักกันนะคะ The Death มันมีความนิ่ง มันมีความเงียบ มันมีความจบไปแล้ว แต่มันยังไม่จบนะคะ เขาต้องการกลับมาหาคุณราชาไม้เท้าธาตุไฟและธาตุลมนะคะ คนคนนี้เป็นราชาไม้เท้า เป็นผู้นำมากๆเลยนะคะ ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ ดูเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ ดูอบอุ่น มีความเป็นผู้นำสูง เชื่อมั่นในตัวตนของตัวเองนะคะ ทำงานเก่ง ทำงานหนักด้วย เป็นผู้นำก็บ้างานมากๆ ต้องคิดต้องวางแผน นะคะ ต้องบริหารการจัดการ ต้องคิดวางแผนไปล่วงหน้าละนะคะ คาดการอะไรไว้ คือเป็นไปอย่างที่เขา คิดแบบนั้นเพราะเขาเก่งแล้วก็มีความสามารถนะคะ ดูคนออกดูอะไรต่างๆออกมากมายเลยทีเดียววิสัยทัศน์กว้างไกลนะคะ มีมุมมองที่แตกต่างด้วยความที่เป็นผู้นำนะคะ เท่บุคลิกภาพดีนะคะ มีตรรกะเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลเลยนะคะ เพราะฉะนั้นต้องข่มอารมณ์แล้วก็จิตใจของตัวเอง ถ้าจะจีบคุณต้องคิดเยอะแล้วก็ฉลาดมากๆ จีบอย่างชาญฉลาด จีบอย่างที่ว่าจะทำยังไงที่จะให้ได้คุณมาครอบครอง แล้วก็จะจีบคุณให้ได้ด้วย จะให้ได้คุณมาด้วย ได้ดั่งใจ เป็น passion ของธาตุไฟ แล้วก็การ active ความรุ่มร้อนนะคะ ความตั้งอกตั้งใจ มีเป้าหมายต้องพุ่งชนนะคะ ประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะจีบคุณเนียนๆแบบเพื่อนก็ได้นะคะ ค่อยๆมา ค่อยๆเข้าหาคุณ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป เอ๊ะ ตกลงจะเอายังไงกับฉันนะคะ ประมาณนี้ The Fool นะคะ คนคนนี้ขี้เล่นน่ารัก friendly ดูดีมีเสน่ห์บอกแล้ว หรือว่าเป็นคนทางไกลของคุณก็ได้นะ และก็เป็นคนที่ เขามีปฏิภาณไหวพริบดีมากๆเลย มีความฉลาด เป็นคนที่เก่งรอบรู้รอบด้าน เอาตัวรอดได้นะคะ อาจจะเป็นคนที่ชอบเดินทาง ไปนู่นไปนี่ทำงานทำนู่นทำนี่ตลอดเวลา หรือเป็นคนที่รักสัตว์นะคะ รักความสุข เป็นคนที่โสด คือโสดแล้วมีความสุขในตัวตนของตัวเอง ขี้เล่น แล้วก็ทำอะไรแบบหลายสิ่งหลายอย่าง หรือว่าต้องคิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง หรือเป็นคนที่แบบจริงจังนะคะ เป็นคนคิดมาก ด้วยนะคะ คิดมาก คิดเยอะนะคะ แล้วก็มี passion ทำนู่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะ ทำงาน ขอ1ใบเท่านั้นค่ะ Guidance คุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมาก คนกองที่2 ขอ1ใบค่ะ The Moon นะคะ อึดอัดนะคะ ด้วยความรุ่มร้อน ความคลุ้มคลั่งนะคะ ในหัวใจนะคะ อยากที่จะทำอะไรมากมายกว่านั้น แต่ก็อยากที่จะให้ความสัมพันธ์มันเดินหน้าไปเรื่อยๆ หรือคนคนนี้เป็นประเด็นกับคุณ ทำอะไรไม่ได้ ต้องรอคอยโอกาสจังหวะเวลาที่ดีๆ เพื่อที่จะเข้ามาพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ อยากกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลง ทำความสัมพันธ์นี้ให้มีโอกาสขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณอาจจะตัดจบจากเขาหรือว่านิ่งๆห่างกันมานะคะ หรือมีประเด็นกันทำให้รู้สึกว่า เขายังคงรอคอยการเข้ามาพบเจอกับคุณอยู่นะคะ และเขาก็พยายามเข้าใจนะคะ คือเขาจะเป็นคนเริ่มเข้าใจทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสัมพันธ์ของเราที่เป็นความ ที่คุณกับเขาเคย มีความสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ We will be together 3ถ้วยอย่างที่บอกค่ะ เขารอคอยที่จะกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง เขารอคอยที่จะมาอยู่ด้วยกันกับคุณอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง รออยากมาพบเจอกับคุณด้วยความที่แหม่ คลุ้มคลั่ง มากๆเลย เพราะคิดถึงอยากพบเจอ แล้วก็อยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาเป็นสิ่งดีๆ สิ่งที่มีความสุขอีกครั้งนึงนั่นเองค่ะ คนกองที่2 ก็ ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่3นะคะ กับ topic ของเราวันนี้อากาศร้อนๆ เรามาดูซิว่า คุณกำลังทำให้ใครคลุ้มคลั่ง ไม่ใช่สิ คลั่งรักคุณหนักมากนะคะ เรามาดูซิว่าเขาคนนั้นคือใคร สองดาบค่ะ ราชาดาบค่ะ ธาตุลม ห้าไม้เท้าค่ะ The Wheel of Fortune The Magician อัศวินถ้วยค่ะ เขาเป็นธาตุลมค่ะ ธาตุลมหรือธาตุน้ำ คนคนนี้คุณกับเขาเป็นคนที่มีประเด็นกันด้วยนะคะ มีความไม่เข้าใจกันขัดแย้งกันนะคะ เป็นคนทางไกลก็ได้ เป็นคนที่คุณกับเขารู้สึกว่าเป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ เหมือนกับโชคชะตานำพาให้ได้มาพบเจอกับคนคนนี้เหลือเกินนะคะ เป็นผู้ใหญ่อบอุ่นจิตใจดี friendly ดูดีมีเสน่ห์ มากๆ เป็นชาวธาตุลมนะคะ และก็คือธาตุลมอ่ะเป็นคนที่มีความคิดไงเป็นเจ้าความคิด ใช้ตรรกะเป็นความคิด ใช้ตรรกะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลนะคะ และก็ข่มอารมณ์ของตัวเองได้ดีมากๆนะคะ ใช้จะทำอะไรจะอะไรยังไงก็คือ ใช้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหตุผล การคำนวณ การคิด อาจบางครั้งอาจจะเป็นคนที่ตีกับความคิดของตัวเองคิดมากเกินไปนะคะ ใช้ความคิดมากเกินไป และเป็นคนที่หนักแน่น ตัดคือตัดจบคือจบ เป็นคนที่นิ่งมากๆนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีประเด็นกันอยู่นะคะ ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบ หรือมีเรื่องราวทะเลาะกันขัดแย้งกันไม่เข้าใจกันเกิดขึ้น เขาเป็นคนฉลาดหลักแหลม นะคะ รอบรู้รอบด้านมากๆเลย รู้ทุกอย่างแมวด้วยเล่ห์ก็ด้วยกลนะคะ เป็นคนที่แบบ อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายในชีวิตของเขา เพราะเขามีความเป็นผู้นำสูงนะคะ คือจะทำอะไรต้องประสบความสำเร็จ จะทำแบบนี้ก็สามารถที่จะหาวิธีที่จะทำแบบนี้ให้ได้นะคะ ถึงไม่มีความรู้เขาก็สามารถแบบขวนขวายหาความรู้ต้องทำให้ได้ ต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะคะ และถ้าเขาจะจีบคุณ เขาจะเดินหน้าจีบแบบโรแมนติก ค่อยจีบค่อยเป็นค่อยไป คิดเยอะนะคะ ประมวลผลออกมาว่าจะเป็นไปยังไงนะคะ อาจจะไม่ค่อยใช้ความรู้สึกเท่าไหร่ ในครั้งแรกต้องเรียนรู้แล้วก็ ใช้เหตุและผลปะติดปะต่อกันนะคะ เรื่องราวของความเป็นจริง ว่าคุณกับเขาเข้ากันได้จริงๆหรือเปล่าในโลกของความเป็นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะดูตรงๆ ดูนิ่งๆมากๆตอนแรก คุณกับเขาอาจจะติดต่อกันออนไลน์ก็ได้นะคะ ด้วยความที่ว่า The Wheel of Fortune มันเหมือนกับพลังงานของคนทั้งสองคน ได้เจอกันแล้ว พอได้เจอกันก็อาจจะตกหลุมรัก หรือว่าชื่นชอบกันตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอ ก็รู้สึกว่าคนนี้ทำไมดูแปลกๆนะคะ อาจจะต่างกันด้วยอายุต่างชาติต่างภาษาอะไรก็ได้ค่ะ เพราะเหมือนกับว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันนำพาให้คุณกับเขาได้มาพบเจอกัน แต่มันอาจจะมีปัญหาหรือมีประเด็นอะไรกันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้น เขาเป็นคนฉลาดนะคะ ฉลาดมากๆเลยนะคะ คือดู friendly ดูหล่อ ดูเท่ ดูมีเสน่ห์ เป็นคนหนักแน่นปกป้องหัวใจตัวเองได้ดีนะคะ จะใช้ จะใช้เล่ห์เหลี่ยมจะใช้การวางแผนในการเข้าหาและดูใจคนด้วยนะคะเขารู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีควรจะทำยังไงรู้ว่าความสัมพันธ์ที่ดีจะต้องใช้วิธีอะไรต้องเดินหน้าไปยังไงเพราะฉะนั้นเขาจะคิดไตร่ตรองแล้วก็วางแผนดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ เป็นคนที่ชอบทดสอบใจคนด้วยเหมือนกันนะคะก็อย่าลืมถ้าคุณได้เจอกับใครที่เป็นต่างชาติคุณอาจจะโดนในทริคในการลองใจด้วยก็ได้นะคะเขารู้ว่าความสัมพันธ์จะต้องนิ่งยังไงห่างยังไงใช้เวลาหรือว่าอะไรแบบไหนจังหวะ นะคะในความสัมพันธ์นะคะแบบนี้นะ นี่คือ คุณกำลังทำให้ใครคลั่งรักคุณหนักมากนะคะคนกองที่3เพราะว่าเขาอยากจะจีบคุณอัศวินถ้วยอยากเดินหน้าจีบแบบโรแมนติกค่อยจีบค่อยเป็นค่อยไปแต่ด้วยความที่ว่าเนี่ย จีบแหละแต่ว่าคือต้องนิ่งไว้ไงนิ่งไว้แล้วก็ควบคุมสถานการณ์ด้วยความนิ่งแล้วก็เหตุและผลทั้งหมดนะคะ The High Priestess แม้คุณกับเขาอาจจะเป็นคนที่ดูลึกลับและน่าค้นหา หรือว่าคุณกับเขาเป็นคนที่แบบว่ามีเสน่ห์ด้วยกันทั้งคู่มีเสน่ห์มีแรงดึงดูดถึงกันและกันคุณกับเขาเป็นคนที่แบบอาจจะมีเซนส์สัมผัสที่ดีด้วยก็ได้นะคะอาจจะมีสัมผัสบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกว่า มันมีอะไรที่แปลกๆตั้งแต่ครั้งแรกที่พบเจอกันความรู้สึกแปลกๆต้องตาต้องใจหรือว่าเหมือนบุพเพสันนิวาสนะคะเหมือน โชคชะตาจริงๆหรือเรื่องราวคุณกับเขามันอาจจะเป็นเหมือนกับว่า ไม่เข้าใจกันแล้วก็ยังคลุมเครือหรือว่ามีประเด็นกันนั่นเองความขัดแย้งความไม่ลงตัวนะคะ เขารู้ ไม่ใช่สิคุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่จะปล่อยคุณไปนะคะ You don't know how hard it was to let you go นะคะ เขาไม่อยากปล่อยคุณไปนะเขาคิดถึงคุณ I wish things could be different นะคะเขาหวังว่ามันจะแตกต่างจากสิ่งที่เขาเคยได้พบเจอแหละนะคะในความรู้สึก ด้วยความที่ว่าเขาฉลาดเขาเก่งเขามีความสามารถ นะคะแล้วเป็นคนที่มีความคิดด้วยเจ้าความคิดด้วยนะคะเป็นคนที่ต้อง เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ตอนนี้โดยที่คุณไม่รู้ก็ได้นะคะด้วยความที่ว่าเป็น infinity เขามีความฉลาดแล้วรู้สึกว่าอย่างรู้การกระทำคนอย่างรู้ความรู้สึกคนความคิดคนนะคะเขาหวังว่า คุณจะแตกต่างหรือความสัมพันธ์นี้มันจะแตกต่างกับ สิ่งที่ผ่านมาหรือว่าบาดแผลที่ผ่านมาในอดีตของเขานะคะเพราะฉะนั้นเขาไม่อยากปล่อยคุณไปหรอกและถ้าได้มีโอกาสนะเขาก็อยากที่จะรอโอกาสที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเดินหน้าในความสัมพันธ์ได้นะคะจีบคุณนะคะจีบคุณลองปรับลองจูนจีบกันนั่นเองหรือว่าพัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะเพราะเขาชอบคุณนะคะชอบคุณมากแล้วก็คลั่งรักคุณหนักมากนะคะคุณกองที่3ก็ประมาณนี้เพราะว่าคุณอาจจะเป็นคนที่แบบหญิงสาวที่มีเสน่ห์มากๆก็ข่มใจข่มอารมณ์และความรู้สึกไว้หน่อยนะคะเพราะว่าก็ไม่อยากที่จะแบบให้อะไรมันเอิกกระเริกมากเกินไปหรือว่ามันยังไม่ถึงเวลาในการ ที่จะ โรแมนติกรักซึ่งกันและกันนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะคลั่งรักก็ต้องข่มความรู้สึกความรักไว้ในใจ ด้วยความที่ว่าเป็นคนเก๊กๆเป็นคนมีเหตุผล เป็นคนแบบน่ะนะคะ สุดๆ นิ่งๆ สุดๆ เลยก็ประมาณนี้นะคะ ทุกคน ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ คนกองที่ 3 เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ นี่คือใครกำลังคลั่งรักคุณหนักมาก สวัสดีค่ะ